สวัสดีครับชาวเอฟเอไทยแลนด์ทุกท่านวันนี้ ก็มีคนถามนะว่าใช้เมาส์อะไร ใช้อะไรไอเทมยังไงใช้ยาอะไร คือผมก็ถามมาผมก็รำคาญนะขี้เกียจตอบในโพสต์เฟซบุ๊กผมทำคลิป บอกให้แล้วกันคือ เอาเริ่มต้นที่ฉายาเลยนะครับ ฉายาผมเล่นที่ลั่น3เพราะลั่น4ผมยังไม่ได้ทำ <laughs> ขี้เกียจทำ แล้วก็ระเบิด ช่องที่4นะครับ เนี่ย เดี๋ยว เพิ่มระยะขว้างบวก1และรัศมีบวก1นะครับ ไปดูที่ไอเทมนะครับ ไอเทมนี้ผม แนะนำเป็นราชาหัวกะโหลกนะครับ เพิ่มความแรงที่3 damage ที่3ใส่หัวกระสุน Full Metal Jacket นะครับ ไอเทมตัวละคร132เกาะอีก10ปืนที่ผมเล่นนะครับ AUGS 3 GPS GRS สีแดงอาร์คแดงครับที่เรียกบ้านๆอาร์ค ว่าเด็กๆตอนนี้ทำไม ว่าเห็นผมหายไม่ได้ทำคลิปไป ไม่ได้ไปไหนมานะครับคือขี้เกียจทำขี้เกียจด่าคน อะไรประมาณนี้ คือตอนนี้ผม <coughs> เมาส์ผมใช้ Logitech G500 แล้วก็ DPI อยู่ที่ 400 นะครับ เรทอยู่ที่ 125 แผ่นรองเมาส์ของ Steel Series Fnatic คีย์บอร์ดของ Neolution Esport Titan Full นะครับ คือรับมาต่อจากพี่ชาย Neolution Esport 4 North ครับ คือตัวละครผมก็ น้องโฟกัสนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ จี แซด Gaming ครับ ในชื่อใน Facebook ก็เซอร์อเล็กซานเดอร์นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากละ คือ ดูอะไรอีกวะ จะพูดอะไรลืมเนี่ย ตอนนี้ครับผม มาเล่นที่ร้านนะเดี๋ยว ไม่มีอะไรทำว่าง ขี้เกียจเล่นขี้เกียจเล่นบ้านเหงาครับ นี่ครับโกอยู่ที่ร้านไฮเน็ตจังหวัดลำปางนะครับ อยู่ร้านไฮเน็ตจังหวัดลำปางตอนนี้ประมาณ